ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพยาบาลทิดหวยนะครับเด้อ ทิดหวยพารวยนะครับ พาพี่พาน้องนะครับมา ตามแนวทางไทยนะครับ โอ้ยปากกาไหม บ่ชัดบ่ โอ้ย วันที่หนึ่งเดือนสิบหกห้าครับ จุดสามตัวตรงโต๊ดนะครับ สี่ศูนย์แปด แปดเก้าห้าครับ เจ็ด เก้าเจ็ดครับอันนี้คือชุดสามตัวนะครับ ชุดสองตัว บนล่างนะครับเด้อ ศูนย์แปด เก้าห้า เก้าเจ็ดครับ กลับให้เลยแปดศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดเก้าครับ สัตว์บ่ครับ มันหมานนะครับเด้อ สาธุสาธุผู้ใดชมวิดีโอนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงเด้อสาธุสาธุ